โอ้ดวงจันทร์หวัดดี โอ้หวัดดีโลก เฮ้ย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 อย่าชนฉันนะไปชนที่อื่นไปชนที่ประเทศอเมริกา จะได้เอาชิ้นส่วนอวกาศมาให้ไทยทำเป็นยานอวกาศอย่าชนไทยนะ นี่ไม่ใช่ไทย นี่แน่ ตูม เฮ้ยดวงจันทร์ทำเป็นทำแบบนี้ โอเคเออดวงจันทร์ อ้าว ดวงจันทร์หายไปไหนล่ะนี่มันคือภาพปลอมนี่ฉันต้องไปเสหา เศษฝุ่นอวกาศ เพื่อมาทำเป็นดวงจันทร์ดวงที่หนึ่งของฉันดวงจันทร์ของฉันมันพังไปแล้ว นั่นมันคือภาพปลอม ฉันจะมาเป็นพันๆครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวโกรธไป ฉันไม่สนอะไรแล้วฉันจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้า แล้วแกตายไส้ดวงอาทิตย์